สวัสดีครับวันนี้เรามาสำรวจตลาดวันโอวันมาร์เก็ตนะว่าจะเป็นอย่างไรหรือตลาดหนึ่งศูนย์หนึ่งบางบอนนะครับ นี่เขาจะมีขายทุกวันอังคารและวันพฤหัสที่เป็นตลาดวินเทจนะ อ่ะเราจะไปเดินดูกันนะเอ๊ะเขามีของขายเนี่ยแค่สองวันเขาขายอะไรกันบ้างนะแต่ปกติเขาก็ขาย อาหารกันด้วยฮะเปิดมาร้านแรกเนี่ยก็จะเป็นขนมไทยนะ โอ้โหขนมไทยนี่ของกินเยอะมากนะฮะ โอ้โหยาวนี่จะเดินตั้งแต่แผงแรกเลยจนถึงแผงท้ายๆกันเลยนะครับนี่ขนมไทยนะน่ารับประทานมากก็ มาซื้อหากันได้นะนี่ราคาไม่แพงนะ นี่ ก็มาเดินร้านต่อไปนะนี่ร้านต่อไปก็จะเป็นร้านลูกชิ้นหมูปิ้งนะ ไม้ละสิบบาทนะ ไม้ละสิบบาทราคาไม่แพงนี่ ก็ผักเผือกดีเต็มเลยนะลูกชงลูกชิ้นนี่เพียบ แต่ร้านต่อไปนี่ผมพยายาม อาจะเข้าไปถ่ายแล้วนะแต่ว่ามันคนมันเยอะมากนะกับร้านข้าวแกงนะ โอ้โหเรียกว่า ข้าวแกงของเขาเนี่ย มีอาหารนี่เยอะมากนะดูดูคนต่อแถวนี่ ค่อนข้างที่จะเยอะกันเลยนะนี่ มาซื้อหากับข้าว กำลังกลับบ้านนี่มาซื้อกันได้นะกับข้าวนี่ ราคาไม่แพงนะโอ้โหนี่คนเยอะมากเลยฮะ นี่กับข้าวก็ทั่วไปฮะ นี่ประมาณสักห้าสิบบาทโดยประมาณนะ อ่าทานกลับบ้านได้นี่คนก็มาต่อแถวเยอะกันเลย ไม่เป็นไรฮะนี่เราให้ดูทุกมุมกันเลยนะครับ ข้าวกงกับข้าว อันต่อมาก็จะเป็นข้าวเกรียบปากหม้อนะมีหลายไส้แต่พี่เขากำลังซื้ออยู่นะ อ่ากล่องละสามสิบบาทก็มาซื้อกันได้นะ ราคาไม่แพงข้าวเกรียบปากหม้อนะครับนี่ นี่ก็พยายามเดินดูทุกร้านนะนี่อันต่อมาก็จะเป็นแหนมทอดนะ นี่ แหนมทอดนะ นี่มาเดินดูกันได้ นี่ ไม่แพงนะไม่แพงนะนี่ยี่สิบสี่สี่ไส้กรอกสี่สิบก็มี มาดูกันได้ฮะ อันต่อมาครับขนมจีบห้าบาทนะโอ้โหนี่ควันนี่ขโมงโฉงเฉงกันเลย ก็เรื่อยๆนะนี่ ใครอยากกินมาซื้อกันได้นะนี่ขนมจีบหมูห้าบาท มีไส้ต่างๆ พร้อมรับประทานกันเลยฮะอาจัดไปนะ นี่ร้านต่อมาก็จะเป็นร้าน น้ำนะฮะนี่ มีทั้งน้ำอัดลมน้ำผลไม้ พร้อมรับประทานนะครับ อันต่อมาก็จะเป็นมันหวานมันม่วงนะมันผักกาดถั่ว ก็มี นี่ก็จะเป็น อาหารใต้นะครับอันต่อไปนี่หัวกิ่งนะถ้าจำไม่ผิดนะ อันต่อมากับตัวของอ่าทองม้วนนะ นี่นี่ ลุงเขากำลังทำอยู่เลยนะก็จัดไป นี่ฝนก็กำลังจะตกนะแต่ว่าเราก็ยังถ่ายอยู่เก็บภาพบรรยากาศซะหน่อยนะครับ ต่อมาฮะกับตัวของร้านปลาหมึกย่างนะยี่สิบยี่ห้านี่ ร้านปลาหมึกราคาไม่แพง อันต่อมาจะเป็นร้านเนื้อย่างนะนี่ดูเครื่องของเขา เนื้อย่างนะมี หลายส่วนกันเลยมาซื้อหากันได้ นี่ก็เรามาเดินมาดูเรื่อยๆสำรวจตลาดนะว่ามีอะไรขายกันบ้างข้างในเนี่ยเป็นเหมือนฟู้ดคอร์ทนะสามารถรับประทานได้นะนี่มีโต๊ะนั่งอะไรนั่งน่าสนใจ อันต่อมาก็จะเป็นตัวของปลากระพงทอดแมงดาทะเลนะนี่ มีราคาติดด้วยนะร้อยร้อยยี่สิบนะโดยประมาณ อันต่อมาก็จะเป็นปอเปี๊ยะสดนะครับนี่ปอเปี๊ยะ นี่นี่ดูปอเปี๊ยะนะ โอ้โห น่าสนใจนี่ลุงก็ทำมันสดๆกันเลยครับพ่อค้าแม่ค้าก็ขาย นี่ปอเปี๊ยะนะฮะ เดินดูกันได้อันต่อมาก็จะเป็น ผัดหมี่นะนี่ ผัดหมี่คุณยายนี่ดูมีหลายอันเลยนะครับ ต่อมาจะเป็น ร้านมันนะและตัวของร้าน กุยช่ายทอดนะครับนี่กุยช่ายทอดสี่สิบบาท ไม่แพงนะ นี่ก็พยายามถ่ายดูทุกร้านนะนี่ อันนี้จะเป็นไก่ย่างลุงเก๋นะนี่ ขายไก่ย่างแล้วก็มีน้ำจิ้มไก่นะ นี่ก็ โอ้โหกลิ่นหอมมาเลยนะนี่ควันขโมงชงเฉง นะ อันต่อมาก็จะเป็น อ่าขนมจีนนะนี่เครื่อง เพียบผักเพียบทานกลับบ้านกินนี่ก็ได้นะมีหมดก็มา รับประทานดูได้นะนี่ ตลาดวันโอวันหรือตลาดหนึ่งศูนย์หนึ่งบางบอนนะครับ นี่ก็แล้วก็เป็นผลไม้ตามฤดูกาลแช่แข็งนะ ผลไม้ตามฤดูกาลแช่แข็งมีให้รับประทานกันไป และขนมนี่โอ้โหเรียกไม่ถูกเลยนะมาเป็นช็อตเลยนะสิบบาทยี่สิบบาทมีขายมาดูกันได้ อันต่อมาก็จะเป็นกระเพาะปลาครับนี่ดูกระเพาะปลาโอ้โห ทำนี้น่าทานเหลือเกิน นะ นี่อยากได้ไส้ไหนบอกพ่อค้าแม่ค้าได้เนี่ยเขาจัดให้นะครับ และนี่ขาดไม่ได้เลยนะ ร้านแมลงนะ นี่ ใครอยากกินแมลงอะไรนี่เชิญรับประทานได้นะตามสบาย นี่แล้วก็เดินมาก็จะเป็นร้านขนมแบบโบราณนะขนมแบบ ที่เขาอ่าใส่ถุงกันแล้วอ่าไม่เป็นไร เราเดินไปเรื่อยๆนะมีหลายซอยเนี่ยนี่ ต่อมาก็จะเป็นนี่ไส้กรอกแดงลูกชิ้นนะน้ำจิ้มเดือด พวกภาพเลยนี่ไส้กรอกหกบาทนะ นี่ลูกชิ้นมีอะไรมีพงมีผัก นี่หมุนกันติ้วๆกันเลยฮะ เปิดมานี่น่ากินมาก ไม่เป็นไร อันนะอันต่อมาก็ร้านยำแหนมนะนี่ยำแหนมนี่น่าสนใจมาก อันต่อมากับตัวร้านข้าวโพดนะนี่ข้าวโพด สีเหลืองสีอะไรเนี่ยสามสามสิบสามห้านี่ข้าวโพด ข้าวโพดคลุกเนยก็มียี่สิบบาท นี่ข้าวโพดนะไม่แพงนะอยากกินข้าวโพดที่นี่ก็มีนะครับ อันต่อมากับตัวของร้านของทอดนะ นี่ร้านของทอดเนี่ยโอ้โห ว่าของทอดมีทุกส่วนของไก่มากินกันได้นะ นี่นักกงนักเก็ตอะไรก็มีมากินกันได้นะไม่แพงไม่แพง อันต่อมานะกับตัวของ อ่ากาเพรานะ นี่ เป็นกับหนึ่งอย่างสองอย่างราดไข่ดาวก็มี ยี่ห้าสามสิบ บอกแม่ค้าได้นะเดี๋ยวเขาจัดให้ นี่อันต่อมานะกับตัวของอ่าไส้กรอกอีสานนะ และก็แหนมมีแบบเปรี้ยวไม่เปรี้ยวด้วยนี่ สองชิ้นยี่ห้านะมาซื้อกันได้นี่ราคาไม่แพงนะ แหนมแหนมทอดนะอร่อยมาก อันต่อมาก็จะตัวของหมูทอดนะนี่ มีให้รับประทานเหมือนกันนะ อันต่อมากับตัวของมันกุ้งทอดนะนี่ ชุดละห้าสิบห้าน้ำจิ้มพร้อมทานนี่ น่าสนใจนะ อันต่อมากับตัวของพิซซ่านะนี่ พิซซ่าแบบ homemade นะ นี่ มีทั้งไส้ปูอัดไส้ต่างๆมาชิมกันได้ไส้เบคอนก็มีฮาวายเอียนก็มี นี่ ใครอยากกินอะไรมาเชิญชมได้เลยนะ นี่ก็จะเดินโซนอ่าของกินเล่นกลับบ้านก่อนนะแล้วก็มันจะมีโซนของใช้ด้วย แล้วตลาดนี้พิเศษหน่อยนะครับมีที่นั่งรับประทานกันด้วยนะสำหรับสำหรับตลาดวันโอวันหรือตลาดหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับนี่ อ่าอันนี้ร้านอ่า ขายอ่าเขาเขากำลังทอดอยู่นะ อ่าไม่เป็นไร ของหมดทั้งนั้น อันนี้อันต่อมาฮะกับตัวของห่อหมกนะ นี่ยี่สิบห้าบาทนะมีไส้ต่างๆด้วยนี่น่าสนใจนะ ห่อหมกย่างกันเลยจัดไป นะครับ นี่อันต่อมาครับตัวของร้านหมาล่านะนี่ แทบจะมีทุกตลาดกันเลยนะ ไม้ละสิบนะเริ่มต้นนะแล้วก็มีหลายไส้นี่หมาล่านะ ใครอยากกินหมาล่าที่นี่มีเหมือนกันนะ วัยรุ่นวัยรุ่นชอบมากนะ นี่อันต่อมากับเอออ๋อไข่ทรงเครื่องอ๋อไข่ข้าวอ่า นี่ฮะไม่ไม่ค่อยมีนะไข่ทรงเครื่องไข่ข้าวจัดไปนะ นี่นะก็มีคนมาแวะเวียนกันเรื่อยๆนะสำหรับตลาดนี้นะ อันต่อมาก็จะเป็นตัวของร้านหมูสเต๊ะนะ มาชิมกันได้นี่หมูเต๊ะนี่น้ำจิ้มมีนะ น่าสนใจนะ อ่าอันนี้แม่ค้าไม่อยู่นะนี่ของกินเล่นนะ แม่ค้าไม่อยู่ไม่เป็นไร อันต่อมากับตัวของร้านมะน้ำมะพร้าวนะนี่น้ำมะพร้าวโอ้ หอมชื่นใจเลยนะน่ารับประทานมาก และนี่เลยสำหรับคุณสุภาพสตรีนะ สำหรับตัวของมะม่วงอ่าน้ำพริกน้ำปลาหวานนะนี่ โอ้โหมีหลายอันเลยนะเชิญดูกันได้ นี่เราจะพยายามเข้าไปทุกซอกทุกซอยนะ เดินให้ดูทุกร้านนี่ก็ถือว่า มีหลายร้านมากเลยนะก็ ของก็น่ากินนะซื้อกลับมงกลับบ้าน อันนี้ก็จะเป็นแมงกะพรุนนะครับดูนี่แมงกะพรุนมีน้ำจิ้มด้วยอ่าแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นร้านยำ ก็ยังมีคนซื้ออยู่นะฮะ นี่ร้านส้มตำนะก็ อ่า เอาไม่มีคนอยู่นะไม่เป็นไรนะ อันต่อมาครับกล้วยปิ้งนะหนึ่งไม้สิบสามบาทสองไม้ยี่สิบห้าบาทนี่กล้วยปิ้งนะ มากินกันได้ อันนี้ก็ร้านเนยกรอบนะนี่เนยกรอบ นี่ นี่ทำสดๆเลยนะ เขียนแปะไว้สามสิบห้าบาท นี่มาซื้อกันได้นะ อันนี้กับตัวของขนม เบื้องเอ้ยขนมยวนอะไรสักอย่างนะเป็นเหลี่ยมๆนะผมไม่ค่อยรู้จักนะแต่ว่าทำอร่อยแน่นอน เอามากินกันได้นะ อ่าอันนี้อะไรเอออ๋อไข่ปลาทอดครับ จัดไปนะ นี่ฝนก็กำลังจะตกนะแต่ว่าเราก็พยายามถ่ายทุกร้านนะ นี่ อันนี้ร้านเคบับนะนี่เขากำลังทำให้ลูกค้าอยู่ เอาที่สบายใจนี่ข้าวยำไก่ทอดก็มีนะ นี่ หกสิบบาทนะไม่แพง นี่ยำกระท้อนมะม่วงก็มีนะ นี่ใครอยากกินมาเชิญชมได้ ราคาไม่แพง นะ อันต่อมาจะเป็นข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบนะครับ ตลาดนี้มีขายแน่นอนโอ้โห เห็นว่าอ่า เล็กๆนะแต่ว่าซอกซอยนี่เยอะมากเลยนะตลาดนี้นะ นี่ มีเดินให้ดูกันสดๆเลยนะเออ ยำลูกชิ้นนะยี่สิบก็มีนะนี่ลูกชิ้นนะลูกชิ้นของเขา ยี่สิบบาทนะมันเดินดูกันได้ กุ้ยช่ายทอดนะชุดละสามสิบสี่สิบก็มีนี่นี่ โอ้โห กำลังค้าขายกันเลยฮะตามสบายเลยฮะ อันนี้ก็ขนมบ้าบินนะนี่ ใส่มะพร้าวอ่อนก็ใส่อะไรต่างๆมาซื้อเขาได้นะนี่นี่ ครับขอบคุณครับอ่าไม่แพง อันนี้ก็นะร้านหมูย่างนะนี่ ตับย่างเนื้อไก่ย่างนะตดไก่ย่างก็มี ซื้อหากันได้นะดูนี่ร้านไก่ย่างครับโอเคขอบคุณมากครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวหน้าอะไรต่างๆนะที่เราจะเห็นแรกๆเลย อ่า ค่ะอ่าไก่เทริยากินะไก่สไปซี่หมูย่างเทริยากินะราดซอสเทริยากินี่ ปลาสบะไร้ก้างก็มีสี่เก้าห้าเก้าหกเก้า มาเดินดูกันได้นะครับนะ อ่าอร่อยเหลือเกิน จัดไป อันนี้ก็ ขายอ๋อแฮมเบอร์เกอร์ครับนี่แฮมเบอร์เกอร์พ่อค้าก็ทำ สดๆใหม่ๆเลยนะ โอ้นี่ต่อคิวกันเลยฮะบะหมี่ยกล้อยี่สิบห้าบาท นี่มาดูบะหมี่นะนี่เขารวมบะหมี่ แล้วก็มีเครื่องใส่ห่อกินรับประทานกลับบ้านมากินกันได้ จัดไปนะครับ แล้วก็มีขนมกันด้วยฮะนี่ อ่า แล้วอันต่อมาก็จะเป็นคุกกี้ นะมีคุกกี้บราวนี่คุกกี้ homemade นะอเมริกันคุกกี้นะ นี่ ก็มาซื้อหากันได้นะ นี่ข้างๆก็เป็นผักผลไม้นะ ซื้อหากันได้นะนี่เราก็จะเดินทุกร้าน อ่ามีอะไรบ้างนะอันนี้จะเป็น กุ้ง แม่น้ำเผานะยี่สิบเอ้ยสองร้อยบาทนะนี่ขายเป็นกล่องนะ จัดไป นี่เขาก็เขาทำลาบนะอ่ะ อ่ะเราต้องเดินให้เขาหน่อยนะ อันนี้ไม่เป็นไรอันนี้จะเป็นอะโวคาโดปั่นเพื่อสุขภาพนะ นี่ อร่อยเหมือนเดิม และนี่ก็จะเป็นร้านสปาเกตตี้นะโอ้จะมีสปาเกตตี้อะไรต่างๆเนี่ยมาเชิญชิมกันได้นะอร่อยมาก นี่นี่สปาเกตตี้ จัดไปนะห้าสิบเก้าบาทไม่แพง ต่อมานี่ก็จะเป็น อ๋อเขาย่าเดินฮะเขาอ๋อมีคนซื้อข้างหลังครับแป๊บนึงนะฮะ นี่ฮะ แหนมทอดนะนี่ แหนมกระดูกอ่อนนะแหนมเอ็นไก่โอ้มีหลากหลายนะ ที่เขาขายนะ นี่จะพยายามเดินทุกซอยนะนี่ อันนี้เป็นเต้าหู้นึ่งทอดนะครับเต้าหู้นึ่งทอดนี่ ใครอยากกินมาที่นี่มี รับประทานด้วยครับมีซื้อขายกันด้วย จัดไป นี่อันต่อมาก็จะเป็นข้าวแกงนะ เขาก็มีขายโอ้ย ข้าวแกงนี่มีเยอะมากพะโล้แกงอะไรต่างๆน้ำพริกก็มีมาซื้อหากันได้นะครับ จัดไป อันต่อมาก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดนะทรงเครื่องห้าสิบบาท จัดไปนะ อ่าอันต่อมาก็เป็นตัวของ ยากิโซบะนะนี่ มีขายด้วยแล้วก็ลูกชิ้น อ่าทำไอ้ ปั้นเครื่องนะนี่ ลูกชิ้นย่างก็มีนะนี่น้ำจิ้มมี นี่ใครสนใจมาซื้อกันได้นะนี่เราก็เดินมาเรื่อยๆนะนี่ ลูกชิ้นนะ เห็นว่าเออมีเล็กๆนะแต่ว่าเข้าไปดีลึกมากเลยนะของกินนี่ ถือว่าเยอะนะนี่ร้านลูกชิ้นนะ มาซื้อหากันได้ นี่พยายามถ่ายทุกซอกทุกซอยเลยนะว่าเออ ของกินเนี่ยเขามีอะไรกันบ้างนะเราก็จะจัดไปนะ นี่จะเป็นหมูแดดเดียวนะนี่ พร้อมข้าวเหนียวพร้อมรับประทาน จัดไปนะอันนี้ก็จะเป็นเคฟนายช่างนะนี่ ใครอยากกินเนี่ยมาอันนี้กันได้นี่ อันนี้ก็จะเป็น ยำวุ้นเส้นนะมีลูกค้าเพียบเลยนะให้เขาไปก่อนนะ อันต่อมากับตัวของกุ้งแช่น้ำปลานะนี่ กุ้งแช่น้ำปลาเขาก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดมีนะ แล้วก็นี่เลยฮะร้าน เฟรนช์ฟรายอ่า นะ ไอ้เขย่านะ คางกุ้งก็มี อยากได้ คลุกอะไรนี่ เชิญเลยตามสบายอันนี้ก็จะเป็นปลาทอดนะนี่หอมสดชื่นเลยสี่สิบบาทไม่แพงนะ ถ้าตามด้วยผลไม้ตามฤดูกาลตอนนี้เขาขายลำไยองุ่นองุ่นนะ ทุเรียนก็มีมาเชิญชมกันได้นี่นี่ เดี๋ยวเราพยายามเดินไปเรื่อยๆนะนี่อันนี้ก็จะเป็น อ่าร้าน น้ำอ้อยนะแล้วอันนี้ก็เป็นตัวของกุ้งอบวุ้นเส้นนะยี่สิบบาทไม่แพงนี่ มาเดินดูกันได้นะราคานี่สบายๆ นี่จะเป็นขนมนะขนมเปี๊ยกกายศาสตร์ นี่ ไม่แพงนะสบายกระเป๋า อันนะอันต่อมาก็จะเป็นตัวของหมูย่างนะ นี่แม่ค้าก็จัดน้ำจิ้มอยู่นะ นี่ก็ถ่ายสดๆเลยนะสำหรับตลาด นะ นี่จะเป็นข้าวคลุกกะปิฮะเขาก็ขายนะ อยากกินจัดไปนะโอ้ อันนี้ล้ำมากเลยนะกับตัวของกุ้งเต้นนะดูดูดูกุ้งนะโอ้โห นี่ยังมีชีวิตอยู่นะอยากกินยังไงบอกเขาได้นะทั้งเป็นๆแล้วก็ทำให้ปรุงสุกก็มี นี่สปาเกตตี้ก็มีขายด้วยนะครับนี่ อันนี้หมูกระจกพร้อมอ่าน้ำพริกนะเขาก็มีนะครับหกสิบ สามสิบ สี่สิบ บอกเขาได้นะครับนี่อร่อยแน่นอน นี่ปังแลบลิ้นนะครับและตัวของไดฟูกุนะ นี่สามห้าหกสิบนี่มาซื้อกันได้ ราคาไม่แพงไดฟูกุยี่สิบบาท นะ นี่จะเดินไปเรื่อยๆนะ อ่าทะลุโซนของใช้อ่า เราจะถ่ายให้ดูว่าเออมีอะไรบ้างนะ นี่ร้านปลาเส้นนะสามสิบบาทนะปลาเส้นนี่ไม่แพงนะ น้ำจิ้มมีโอ้ยหอมกลิ่นนี่ หอมมากนะมันเดินดูกันได้ นะครับ อันนี้ขนมลอดช่องนะนี่ ขนมหวานประเทศไทยก็มีขายนะ อันนี้มีไก่ฉีกห้าสิบห้าบาทนะ นี่มีไก่ฉีกนะอยากได้สั่งได้นะครับนี่จัดไปนะ อันนี้ร้านนมหวานนะ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยว นี่แบบลุยสวนก็มีขายนะนี่ จัดไปนะราคาไม่แพงห้าสิบบาท นี่นี่แพนเค้กนะครับปลาก็ขายอยู่นะครับ นี่ก็จะเป็นกุ้ยช่ายนะขนมจีบนี่ เขาก็มี ร้านต่อมาก็จะเป็น อ่าร้านยำนะนี่ พ่อค้าแม่ค้าก็ขายอยู่เต็มที่นะ นี่ ร้านยำนะมันเดินดูกันได้ และอันต่อมาก็จะเป็นร้านน้ำพริกนะนี่ ร้านน้ำพริกนะโอ้โห น้ำพริกนี่เยอะมากเลยนะ จะกินยังไงที่บอกเขาได้นะโอ้โหน้ำพริกนี่เป็นสิบเลยนะนี่น้ำพริก อ่าเราจะตัดมาที่โซนของใช้กันบ้างนะ แต่ตลาดนี้จะมีความแปลกอยู่นิดนึงคือเขาจะวางแบกับพื้นนะไม่ได้ขึ้นโต๊ะอะไรอ่าแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่กระเป๋าถูกๆนะหกสิบบาทนี่ ใครอยากได้นะที่นี่มีขาย ไม่แพงนะ นี่ตลาดของใช้นะ โซนของใช้ ก็มีนี่ นี่บรรดากิฟต์ช็อปนะเขาก็มีนะขายเหมือนกัน นี่กำไลสร้อยก็มีนะครับไม่แพงแต่ว่า พ่อค้าแม่ค้าวางติดพื้น อ๋อจะดูนี้ต้องก้มนิดนึงนะอ่า อันนี้เขาขายชุดนอนนะก็ให้ผมเอาให้ผมจับได้เอาขอบคุณมากครับ อ่าแต่ว่าสำหรับผมคงไม่มีไซส์ครับเพราะผมตัวใหญ่นะ เพราะไม่เป็นไรนะ นี่ ใครคิดว่าห้องน้ำไม่มีมีฮะอยู่ขวามือของเรานี่เองนี่หยอดเหรียญแล้วก็มี ห้องน้ำด้วยก็มาเดินดูกันได้ อ่าร้านนี้ก็จะเป็นเสื้ออ่ากระเป๋านะเสื้อผ้านะของผู้หญิง มีเหมือนกันนะนี่ โหตลาดนี้ถือว่ามีของใช้เยอะมากแล้วก็ลึกมากเลยนะ นี่ใครอยากได้ไงมาเดินดูกันได้นะ เสื้อผงเสื้อผ้าเพียบกันเลยนะครับโอ้โหทีนี้เราเดิน หลบฝนกันนิดนึงเริ่มชักจะตกแล้วอ่า นี่เซลนะ สองตัวอ่า อ้าวตัวละร้อยอ่ะอ่านไอเดินเลยไปฮะนี่ นิดนึงฮะเดินไปเรื่อยๆครับนี่ ของลงของเล่นกางกงกางเกงมีหมดนะนี่ เป็นตลาดกันเลยนะโอ้โห ถือว่ายาวมากนะ ของใช้นี่เพียบนี่ อ่ะเดี๋ยวเราเดินตัดเข้าไปข้างในดีกว่าครับว่าตลาดวันโอวันหรือตลาดหนึ่งศูนย์หนึ่งบางบอนเนี่ย อ่าปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะขาย อาหารแบบ food court นะแต่ข้างๆก็จะเป็นตลาดวินเทจนะมีทุกวันอังคารและวันพฤหัสนะ นี่ ใครมาซื้อหาก็มานั่งรับประทานกันได้นะนี่คนเรา เลิกงานเลิกเรียนก็มาตลาดนี้ได้ฝนตกไม่เป็นไรนะ กับคงกับข้าวเพียบนะก็มาซื้อหากันได้นะครับก็จบแล้วกันนะครับก็ ย้ายดูตลาดไหนยังไงหรือให้ไปเดินที่ไหนบอกกันมาได้นะเดี๋ยวเราจัดให้กันอย่างแน่นอนกันนะครับ